เพิ่มดู สวัสดีครับ
สอบหักบ่ผ่านเลยมือบ่เรียบ
ทดสอบระบบเสียงนะครับผม
น้ำตาย้อยใส่
ระบบเสียงอยู่แต่ว่าน้ำมันสิเปียง
เติมให้ด้วย
กลั้นจากความชอบ
เพลงนี้ก็ดับรถเนี่ยนาทีเดียว
อำลาปีด้วยลายมือ ฝากแต่ตัวหนังสือ
เยี่ยมสอนในโรงเรียนนี่คือแบบไปหมองมันเลย
เป็นเพราะความหลังดา หากพอมีเวลา กรุณาหยิบขึ้นอ่าน
ปิดปะเนี่ย มิกไหมมาตอนไหนตอนบ่าย บ่าย 2ครับ มิกไหมมาบ่าย 2นะครับผม
เดี๋ยวเราก็จะได้สตาร์ทอีกครั้งหนึ่ง ชัตดาวน์ได้ป่ะลูกพี่
แล้วก็จะได้ร้องเสียงร้องอย่างอีกเช่นนึงครับ ตอนบ่าย 2 <laughs> ครั้งแรกนะครับ ในรอบหลายเดือนนะครับพี่น้อง ทดสอบเสียงทดสอบไฟนะครับ ทดสอบอุปกรณ์ทุกอย่าง แล้วก็สิได้ดับเครื่องปั่นแล้วล่ะครับ พักเครื่องปั่นไว้ บ่าย 2บ่าย 3นะครับ ก็สิได้ทดสอบอีกเทื่อนึง เป็นมิกตัวใหม่นะครับ มิกตัวใหม่ เฮ็ดซีลเฮ็ดหยังใหม่เบิดนะครับ แล้วบ่าย 2ก็สิได้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่ามิกตัวใหม่นะครับ เป็นตัวไหนนะครับ รุ่นไหนนะครับ ครับหน้างานเท่ากับประมาณนี้ แล้วตอนบ่ายครับสิได้มาเบิ่งครับ พี่น้องถ่าเบิ่งกันครับว่าเป็นมิกตัวใดนะครับ มิกไหมครับ มิกตัวไหน มิกรุ่นอะไรนะครับ ติดตามรับชมกันได้เลยครับ ตอนบ่ายนะครับ บ่าย 2นะครับ ประมาณบ่าย 2สิมา ตอนนี้เขาก็เก็บอุปกรณ์เก็บหยัง
มือมันบอกไม่เลี้ยงไม่เขา ขาวไม่ขาวครับ ไปจากบ้านได้ได้เดี๋ยวเนาะแม่นพาไปเลย
เหลือจอนะครับพาพี่เกมไปคือซื้ออุปกรณ์ซื้อสายมาไหม
โอ้เกียบ
เกียบเลย
มูดีแท้
ไปไปไป
หยัง
ไปไปไป
ตั้งหยังไปตั้งมือนี่ดิมือนี่
รู้แล้ว
ไปรับ ไปรับงานรถเมล์จานเบียร์นะรับงานรถเมล์จานเบียร์ไปนี่นะ
นี่หน้างานนะครับ หน้างานประมาณนี้ หน้างานเขานะครับ ตอนนี้ก็จะได้ดับเครื่องปั่นดับหยังแล้ว ฮะ
ลูกศิษย์หลวงปู่เนาะ
โอ้ ธรรมดา ครับหน้างานป่ะ ตรงข้ามนะครับจะเป็นห้องน้ำครับเพิ่นมีไว้ให้ หมอลำนะครับ ย่างข้ามไปอาบ เนี่ยพ่อค้าแม่ค้ามาเริ่มมาขายของขายหยังแล้ว แรงนี้นะครับก็จะได้ทำการแสดงครับประมาณ3 ทุ่มโดยประมาณนะครับ ทะเลาะวิวาทในงานปรับ400,000 บาท บัตรหน้างานครับ120 บาท ผู้ใดอยู่ใกล้เขามาให้กำลังใจกันได้นะพี่น้องทางศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่บ้านโศกหินนะครับ ตำบลโดด ยังก่อนอยู่ศรีสะเกษครับหรืออำเภอ เร็วๆเลยครับคลิปนี้ กำลัง กลาง สังกะสีนะครับสังกะสี กลางหยังกว้างครับมื้อนี้ สถานที่กว้างขวางครับ เราก็จะได้พากันพักหากินข้าวกินน้ำครับตอนบ่ายเราก็จะได้มาร้องอีกทีนึงนะครับ มิกใหม่อะไรใหม่หมดเลยครับสายสัญญาณอันนี้สายสัญญาณใหม่นะครับตอนนี้ นี่เขาก็ได้ใส่สายสัญญาณใหม่แล้ว
2160นะครับ
นี่นะครับ
ซีผมมันหายคือซีหายเบื่อเลย นั่งเครื่องไม่จะไปซุ่มไม่ได้ขาด
ซีมึงเรียงดิ
บอดี้ซุ่มเนี่ยจะไป
เจ้าไปยังต้องขอเช็คไปเอ็นเลยนะครับเก็บพี่โอเช็คบอกว่า
บอกเวลานั้นมันย้อนเช็ค
ล้างมือเดี๋ยวผมได้ดมอยู่นะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณครับ5 โมงเกือบเที่ยง นะครับระบบไฟอย่างเขาก็เรียบร้อยแล้วติดไปแล้วติดสุหลอดนะครับ เหลือแต่โฟไฟ เช็คว่ามันติดสุหลอดบ่ซื้อ ตอนแรกนะครับก็จะได้โฟไฟ จอนะครับจอก็ซื้อสายมาใหม่ครับตอนนี้กำลังต่อสายต่ออย่าง
เดี๋ยวแล้วมาจะไหนเนาะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ปิดเชียงฟัน นะครับบ่าย 2
ไม่มาเหมือนเดิม
ช่างปั้นตรงนี้ระบบอัตโนมัติครับโทรทางแป๊บเดียวดับเลย
เป็นที่สายไหมพี่ไอ้แล้วสาย มันเป็น DisplayPort to HDMI ครับได้ไหม
กำลังเปลี่ยนสายใหม่นะครับเนื่องจากสายเก่าใส่บ่ได้ครับพาเราไปซื้อบางเลย ซื้ออยู่ในตัวเมืองนะครับ กลับมาก็ต่อเลย สิร้องจอเลย ร้องจอร้องหยังเลยครับ เพราะว่าแรงนี่ก็จะให้มันพร้อมทุกระบบนะครับ แรงนี่ก็จะให้มันพร้อมทุกระบบพร้อมทุกอย่างนะครับ เสียงสีเสียงครับจอหยังก็สิเรียบร้อย 100% ทุกอย่างนะครับตอนแรง เขาก็มีเวลาหลายอยู่ครับมื้อนี้ ตอนแรงก็สิเล่นเนาะครับ3 ทุ่ม เขาก็จะมีเวลาเซตระบบหลาย 100% แน่นอนครับ เสร็จจากนี้นะครับ วันที่ 13 นะครับ เฮามีงานแสดง มีทำการแสดงอยู่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับ แต่ยังบ่แน่ชัดสถานที่นะครับ วันที่ 11 กะเห็นเพิ่นว่ามีอยู่ขอนแก่นนะครับ แต่ว่ายังหาสถานที่บ่ได้ วันนั้นกะสิเลื่อนไปก่อน ก็สิได้ไปเล่นวันที่ 13 เลยนะครับ อยู่เชียงคานจังหวัดเลยนะครับ วันที่ 14 ครับ ก็เป็นมินิคอนเสิร์ต อยู่หม่องเดียวกันนะครับ อยู่เชียงคานจังหวัดเลย ครับ แต่ว่าก็จะได้พากันกินข้าวกินน้ำนะครับ บ่ายมาก็จะได้ลองเสียงลองหยังนะครับ แต่ระบบไฟก็เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ นี่ครับ หน้างานเฮาก็จะเป็นประมาณนี้ กว้างครับ เป็นลานปูนนะครับ ลานปูน บ่มีฝนแน่นอนครับ เมื่อวานนี้ก็บ่มีฝน ตอนแรกก็ว่าสิเทสระบบเมื่อวานนี้นะครับ คิดไว้ว่าสิเทสเมื่อวานนี้ แต่ว่าก็เลยรถบัสก็ออกดึกนะครับ ออกจากพุ้นดึก มาฮอดนี่ก็เช้านะครับ ก็ต้องลองตอนเช้าเลย แต่ว่าบ่รู้แน่ชัดนะครับ ว่าทีมพี่ๆแดนเซอร์ ทีมพี่ๆนักดนตรี ทีมพี่ๆพระเอกนางเอกนะครับ ว่าเพิ่นสิซ้อมอีกตอนใด ซ้อมบนเวทีตอนใดนะครับ อาจจะได้สตาร์ทเครื่องปั่นนะครับ เปิดมอนิเตอร์ เปิด PA นะครับ ลองเสียงลองหยังนำ แล้วก็ให้เพิ่นซ้อมไปนำ เพื่อผลงานทำการแสดงในคืนนี้ครับ ให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ แล้วก็เขามีโชว์ใหม่ โชว์หยังนำครับ โชว์ใหม่นะครับ ปรับโชว์ใหม่หยังทั้งเบิดเลย <laughs> นั่นว่ะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องครับ เข้ากลุ่มปิดนะครับ 16 17 18 นะครับ 1 วัน 118 บาท 3 วัน 340 บาทนะครับ เหมา 3 มื้อเลยพี่น้อง ครับ ทักไปได้เลยครับ ทักไปบ่ว่าจะเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์ หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพจนะครับ ทักไปเลย ทักไปบอกเพิ่นว่า กลุ่มปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ซื้อบัตรกลุ่มปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ทักไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนนะครับ ขอกราบสวัสดีครับ